ล่าสุดเนี่ยทางตัวเกม One Piece Bounty Rush เนี่ยได้ปล่อยภาพ spoil ตัวละครตู้ Legend คู่เดือนหน้าออกมาแล้วนะครับผม มันจะเป็นตัวอะไรมาดูกันเลยดีกว่าครับผม ภาพแรกเนี่ยเป็นนามิแน่นอนเลยครับผมน่าจะเป็นนามิร่างโฮเค้กไอแลนด์นะฮะดูจากชายกระโปรงสีแดงแล้วก็เสื้อสีขาวนะผมไม่ผิดพลาดแน่นอนฮะน่าจะเป็นนามิแน่นอนเลยครับผม ภาพต่อไปครับผมถ้านามิโฮเค้กมาแล้วบลุ๊คโฮเค้กก็ต้องมานะครับผม ดูจากผม afro ตรงนี้แล้วก็ skill ปล่อยวิญญาณหรือเปล่าฮะน่าจะดีดกีตาร์แล้วแบบมีปล่อยวิญญาณออกมานะครับผม ก็น่าจะเป็นบรูคแน่นอนนะน่าจะเป็นร่างที่สู้กับบิ๊กมัมหรือเปล่านะผมก็ต้องรอดูกันนะผมโคตรแม่นเลยนะผม spoil ที่เคยหลุดออกมาเนี่ยว่านามิร่างโฮเค้กกับบรูคร่างโฮเค้กเนี่ยจะมานะครับผมซึ่งมันมาจริง ๆ แล้วนะครับผมส่วนเรื่อง skill จะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรอดูนะผมวันนี้ประมาณทุ่มครึ่งประมาณ1 ทุ่มนะผมทางตัวเกมน่าจะปล่อยออกมาแล้วนะผมก็ต้องรอดูกันว่าจะโกงขนาดไหนนะผมหรือว่าจะข้ามนะฮะโอเคครับถ้า spoil มันหลุดออกมาอย่างนี้จริงแล้วเป็นนามิกับบรูคอย่างนี้จริงเนี่ยก็แสดงว่าพุดดิ้งเนี่ยก็น่าจะมีสิทธิ์มาด้วยนะครับผมก็จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ